คันไหลครับคันไหล ปลาอยู่ไทยครับแต่ คันไหลเลย ซับมือกันนะ ปลาดูคักๆ เพราะว่ามันถึกปลาน้อยแม่คันนี่
คือสั่นแท้
ออกขวาเด้อครับออกขวาเด้อ
คือสั่น
โอ้โห มาถึงเขื่อนลำปาวแล้ว ระวังระวัง ปิ่งปลาห่อนๆครับพี่น้อง เอาโลด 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 ไม่ไหวนี่เนาะ โอ้ บ่ได้ใส่แว่นตาบ่บัดนี้ สอดหูเป็นลูกหมุนยังสิบ่ถึกอยู่ ครับแล้ว คือนึงตั้งมาท่านแล้วอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสู้กูสุคนครับพบกับผมช่องสายหล่อป่า Channel นะครับ มื่อนี้มาพบมาพ้อกันอยู่ไม้บ้านเหล่าหลวงนะครับหน้าแพภูมิพัฒน์นะครับ น้ำยังหลายอยู่ครับ แต่ว่าอยากมาซื้อปลาบ่ค่อยเข้าดอก ก็มากันสองคนกับเซียนนาครับเฮ้ยเพื่อนทับแล้ว ของ กับเซียนนาแล้วก็ร้านมาจาก ขอนแก่นนะครับ เพิ่นไปทำงานในขอนแก่นนะครับ มาพ้อกัน มื้อนี้กาวาสีนอนคืนนะครับ แคมปิ้ง เอาเตาเอาหยังมาย่างพร้อมเครื่องครัวพร้อมนะครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นหัวเหยื่อของอาหารนะครับ อาหารทางน้องสีเพิ่นส่งมาให้ใส่นะครับ หอมขนาดเลย มาลุ้นกันครับว่าสิมานบ่ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่1นะครับมีนาคม2568นะครับผม ความเร็วลมเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไรเฮ้ย
88
8ป่ะ
โอเค
ความเร็วลมอยู่ที่5ประมาณ5-6นะครับเหมาะแก่การตกปลาหานูครับผม หากินเหมาะเลยมัน ลมอ่อนๆนะครับ นี่ครับเนี่ย เห็นมาหากิโลมือนี่ครับ อ่ะลุ้นกันครับ อันนึงบ่ได้เว้าโดนแล้วอ่ะก่อนตีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม โอ้ร้านมาฮอดพอดีครับเอ้า ลงข้างๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ 10:14 นาทีครับตีเหยื่อชุดแรกครับผม กิ้ว กล้องคือเอียงพอ เอียงบ่แม่
พริกมัน
โอ้เอียงเรื่องยิง โอเค โอ้ย เต็มแรกครับผมกระบอกใส่กำงาม โอ้จะกินกุ้งจะกินเม็ดโฟม เม็ดโฟมเฮีย
กินเบิดแล้ว
จำคอมา แล้วครับนี่เต็มแรก
อืม
โอ้ย
ปลานิลน้อย
ใส่ แว่นใส่แว่น
ห้องลูกลูกมาก่อน
กินกุ้งนะครับ ใส่หัว งานกินน้ำแล้ว แม่นบ่ล่ะนี่ โอ้ เรียบร้อย ปลา นี่กระบอกใส่นี่ครับ จะลาบเสียบ โคมันบ่เบรกไหลเฮ้ย โอ้ โอ้
รุดบอก
สวายใส่กระต้องดิ
เบอร์5ครับเบอร์5 0.5ปลาโดคักๆ เพราะว่ามันถึกปลาน้อยแม่คันนี่ โอ้
สั่น
ออกขวาเด้อนะครับออกขวาเด้อ
สั่น
เพิ่นบ่ได้เอาเนี่ยสบายมากเลยเอาอันนี้มา
กล้องสั่นเลย เรียบร้อยละ เรียบร้อยละคือ กึดบันหนึ่ง มันกึดบันหนึ่งไหมแล้วก็คล่องละ ไปแล้ว เม็ดง้างครับ 0.5 เนาะ ถิ่มโทรศัพท์ตากแดดแบนเลย ชะโด โอ้ ปลาน้อยถือดีอยู่ครับที่จริงปลาน้อยถือดีอยู่ ของ ดึงรุดได้ปลากับรุดน้ำ เรียบร้อยโอ้ ครับชุดที่สองครับ เนี่ยก็กินควายเอง ซับมือกันนะ มันก็เบาซบมันค่อยล่ะ คือเก่า อย่างมุดลงเบิ่งเด้มันของหยังวะ สิมีหยัง เบิ่งกันกับปลาตัวนี้โคตรงามขนาด ปลายังมาลุ้นกันครับโอ้ย หมุนติ้วติ้วมาพี่น้องเลย วันปะนี้ โอ้ปลากระบอก ใส่งามๆครับ สุพมกดงามเนาะ
ใส่รับเขต
สิลองย้ายไปเรียนนาคนนะครับ อาจารย์เพิ่นได้หลาย เจ้าที่เขาบอกมาเลย
แล้ว
สิไปนี่บ่
ว่า
เคยเขาได้สัน ลองมือก่อน
เคยมีอยู่ดิ หวดงานหนึ่งมาตก มุมนั่นน่ะ ปลาซอยว่า วัดมือมันวัดปลาซอยจนขี้ข้านเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเงิน เป็นร้อยไป บาดปลาสิเมื่อเนาะโอ้คือคักเนาะว่าปลาซอยว่าซั่นยกขึ้นมาบ่มีปลาว่าตัว <laughs> มันออกมาขาดหมด
มันยังจักตัวเลยวะครับ
ยังปลาซุ่มมันบ่รอดแล้ว
เออ
ซุ่มปลาสวยออกหมดเลยซุ่มปลากีปลาตะเพียนก็ยังอยู่ปลาบางนั่นแต่ปลาสวยมันหัวแหลมเนาะมันออกได้เนาะมันรอดออกเบิดเลย
อืม
เบิ่งปลาครับเบิ่งปลาเงี้ยมันออกได้สิเห็นบ่ เจ้าเบิ่งหัวมันเห็นบ่ปลาสวยเห็นบ่
อืม
คือปลาสวย
เอา มันผู้เดียวเอาโบก็มีเกือบโบ
เกือบพูดครับเกือบพูด
อาด มันผู้เดียวครับ
งานผู้เดียว
อาจารย์เพิ่น
ก็ได้อยู่ครับเนาะก็ได้อยู่ดิ ผมว่า
โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอามาลองตีแทนที่เพิ่นมั้งครับ
ลองมึงต่อลองมึง
คันบ่ได้ปลานิลนี่แสดงว่าเป็นน้ำเหนียว ได้ป่ะครับนี่ บ่ของเนาะ
บ่ครับ
สวัสดีครับ
ได้เขาวะ
บ่ผมเรียนพูดจริง รถมือได้ปลานิลน้อยสองตัว
บ่
ต่ออาจารย์ผู้ใหญ่ออกได้บักลายหนึ่ง
บอกมึงดีวะ
เข้าหน้าเดียวนี่
โอ้
บักเกือบโบกับสองตัว
โอ้
ก็เลยง่ายมาลองเมือง <laughs> เป็นไงครับลูกค้าหลายคือเขาปะ
อัน
เจ้
บ่ทันหลายปานใดครับป่าบ่ทัน
โอ้
โอ้ยังบ่
ปลายังบ่อน ตัวสะดวกกวนๆเนี่ยมื้อนี้
โอ้สะดวกมื้อนั้นผมบ้านเรามื้อนั้น ขวนจังซี่ล่ะ ซิดเบิดมื้อได้ปลาอยู่ตัวเดียวเห็นแต่บ่อนแต่พี่ละ
ลากเบ็ดผมเทื่อหนึ่ง ไปบักไก่หนึ่งออกคือออกขวา
จับเหียได้ผมไม่บ้านเราแล้วเต็มเผาเลยด้วยอยู่นั่น
เวียด0.5 บาทนี่ คันได้ปลานิลนี่แสดงว่าสีใหญ่มากอีหลี
นะประเด็นเลยนะ
อ้าว ใหญ่มากอีหลีแล้วนี่ นะ ยาย
ย้าย
<laughs> อันนี้ปลานิล เมื่อมือได้สองตัวซ้ำนี่แหละ
ที่สองตัว อาทิตย์ ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ปลาแตงโมก็ได้จะลงไหนแล้วครับมันเหลือแต่ทางเดียวซื่อๆมันแค่หัวมุมเดียวมันเป็นโคน
โอ้ ครับครับ
แม่นครับ ลงเดียวละ
โอ้ยบ่ได้มาอุดหนุนแม่จ๋าจักเทื่อ
<laughs> ยังครับ
<laughs>
ผมก็ติดตามผลงานอยู่ในนี่อยู่
ครับผม พอดีไปลงของ เพียน เก็บ เบิดมือตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> แม่บ้านดึงครับ ปิ้งแดง อ้าว โอ้ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาตำหงเด้อพี่น้อง บรรยากาศริมเขื่อนครับผม มาเลยเสียงโคกในบ้าน เสียงโคกก็เสียบแล้วฟังเสียงนี่ ปิ้งปลาห่อนๆครับพี่น้อง ผู้สาว
โอ้ปะนิน
ปนิน
โบนิโบ
โอ้โห มาถึงเขื่อนลำปาวแล้ว ระวังระวัง โอ้โห
มาเสยมาเสยกินค่อยนะ
ผ่านผ่ากินพลอยที อ้าว สงสัยลุงสิง่ายกลับมาเนื้อบาดเนี่ย <laughs> ทมเลยก็คักง่ายนี้ โอ้ระวังระวังเออเฉียวผ่าจับผ่าจับ ผ่าเจ้าไว้ไทย ปล่อยไปเลย ใครเนี่ย ครับตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าๆนะครับ เก็บเบ็ดเรียบร้อย เขานอนครับ กลางคืนมาเงียบเลย มีหลาน ได้ปลานิลโบตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เงียบไปเลย นะครับ เจอกันใหม่มื้อเช้าครับ นอนก่อนบัด เอาบรรยากาศเด้อ นี่คือมีเตียงมาเลย <laughs> มูคักเท สูบลม มา ไปการครับ โอ้
เอ็นโตกับ
โบได้ตัวหนึ่งครับบานนั้น
ว่าเจ้า
โบได้เลย
น้องบ่ได้
ตั้งแต่หัวค่ำปลานิลน้อย2-3 ตัวอยู่หมองนี่
มองไหนมองนาน
ครับ แต่ว่าถือว่าได้อยู่อัน มีปลานิลอยู่
ตรงนี้ โอ้ยดักมาก ขี่มาเลย
โอ้ ใส่ปลานิลไหม
ปลาอีไทยครับแต่ คันไหลเลย
เข้าใจว่าเดือนนี้ พักกัน
คันไหลครับคันไหล จังสีเหลียว ติดเอามาแล้วมาแล้ว เอา จะหลุดไปยามใด โอ้ กุ้งเหียเบิดเลย รู้สึกว่าหลุดเลย
มันหลุดเนี่ยมันหลุดเลย
ข้างไหน
น่ะขั้นแรก
ตีลงเมื่อกี้มา
เออ
สั่น
ไม่เชื่อ แม่นบ่
คือน้ำ
คือร้อน
ครับ โอ้ หวานเจี๊ยบ
ออกมา ครับผมพี่น้องตอนนี้ครับเวลาเกือบ2 โมงแล้วนะครับสิเก็บเบ็ดแล้วนะครับ โอ้ยประมาณครับผู้ใดทางพี่น้องทางไกลก็ ถ่ายให้น้ำลดจังหน่อยเด้อครับ บ่ค่อยเข้าอยู่มันเข้าแต่หน้าเดียวเมื่อวานอยู่นี่ล่ะ หน้าอื่นบ่ปานใดครับ ที่จริงปลาน้อยก็ถืกดีอยู่แต่ว่า เวลาหมุนขึ้นมามันเกาะไหมครับเกาะหญ้าแล้วก็รูดไปหลาย ได้ส่วนหน่อย นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เก็บเบ็ด เดี๋ยวกลับมาเบิ่งผลงานกันครับ มันสิชมกระชังบ่มันแต่อยากอายเอาขึ้นล่ะ <laughs> แต่หัวแท้